ตั้งใจจะไปซื้อกระเป๋าสีแดง แต่กลับออกมาได้ Balenciaga สีเขียวแบบนี้ เพราะว่า จากราคาเต็ม 31,600 เหลือ คุ้มมาก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของช่อง PP The Creative นะคะ และนี่ก็คือรายการซื้อมาเพื่อ คือต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นรายการที่ไม่ได้อยากจะเอาไว้อวดให้ใครไปทำตาม แต่เป็นอุทาหรณ์สอนใจในการซื้อของละกัน และครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นการช้อปปิ้งที่โอ้ ฟุ่มเฟือยที่สุดในชีวิตน่ะ และของสิ่งนั้นก็คือ มันคือรองเท้าที่แพงที่สุดในชีวิตที่ป๊อปเปียะเคยซื้อค่ะ อย่าบอกแม่นะคะ และแน่นอนที่เห็นกล่องสีน้ำเงินแบบนี้ มันคือกล่องมาจาก King Power สาขาที่ปอเปียะไปช็อปเนี่ยก็คือสาขารางน้ำนะคะ เราไม่เคยซื้อของที่ King Power เลย จนกระทั่งเราเกิดอยากได้ Dionysus เป็นกระเป๋าแบรนด์ Gucci เราชอบแบบดีไซน์แล้วก็แบรนด์เขาด้วยนะคะ เราก็ปรึกษาเพื่อนที่แบบเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในเรื่องของแบรนด์เนม นั่นก็คือคุณบิวหมวยขึ้นภาพให้ตรงนี้ คุณบิวหมวยเนี่ยเป็น Miss Trans Star International อย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยอยากจะได้กระเป๋า Dionysus แต่ไฉนไปได้รองเท้าจากแบรนด์ที่แบบเป็นคนละแบรนด์เลย และแบรนด์นั้นก็คือ Balenciaga คือใครใครอ่านออกเสียงแบบภาษาอังกฤษก็จะอ่านออกเสียงว่า Balenciaga ใครใครอ่านแบบฝรั่งเศสก็จะอ่านออกเสียงว่า Balenciaga และเหตุผลที่ไปซื้ออ่ะ เพราะว่าเขาลดราคาถูกแบบถูกมาก ถูกจนถึงขั้นที่เราต้องยอมเปลี่ยนใจซื้อรองเท้าแทนกระเป๋า boxing แบบอย่างดีเฮ้ยถุงพลาสติกใหญ่ๆ แล้วก็มีถุงกระดาษจาก Balenciaga เขาก็หุ้มแบบเขาเรียกว่าอะไรที่มันบีบเปาะแปะระหว่างที่ปอเปียะกำลัง unbox ขอเล่า fun fact เกี่ยวกับแบรนด์ Balenciaga แบบคร่าวๆ สนุกๆ ให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ แบรนด์ Balenciaga เนี่ยไม่ได้มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศฝรั่งเศสอย่างที่พวกเราเข้าใจแล้วก็อ่านออกเสียงว่าบอลองบอลองแบบสำเนียงฝรั่งเศสแต่อย่างใดนะคะ ต้นกำเนิดมาจากประเทศสเปนค่ะ โดยผู้ก่อตั้งก็คือคริสโตบาล บาเลนเซียกาเป็นดีไซเนอร์แล้วก็กูตูริเย่ชาวสเปนค่ะ โดยเขาก่อตั้งแบรนด์ Balenciaga ก็คือตอนปี 1917 หรือว่าเมื่อตอน 105 ปีที่แล้ว shop แรกเนี่ยก็อยู่ที่เมืองซันเซบาสเตียน หรือว่าเป็นเมืองตากอากาศที่แบบหรูหรามาก มีคนรวยไฮโซ ชนชั้นสูงอยู่กันเยอะมาก ก่อนที่เขาจะไปตั้งสาขาที่ 2 หรือว่าสาขาที่ 3 ที่กรุงมาดริดแล้วก็กรุงบาร์เซโลนาค่ะ นี่ถุงกระดาษแบบอ่ะให้ดูตัวเนื้อกระดาษใกล้ๆ มันจะเป็นเนื้อกระดาษที่เขาแบบเป็นพิมพ์ลายแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการพิมพ์อักษร Balenciaga เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เวลาจับก็จะนูนๆนิดนึงนะคะ เชือกที่หิ้วก็แบบเป็นเชือกอย่างดี บางคนมองว่าถุงมันเป็นเรื่องที่แบบไร้สาระไม่ได้มีความสำคัญอะไร แต่สำหรับปอเปียะเป็นคนที่แบบไม่ได้มีกระตังปอเปียะก็เลยให้ความสำคัญกับองค์ประกอบทุกอย่างที่มาจากแบรนด์ เกิดมีใครมาขอซื้อต่อ หรือว่าเราเอาไปปล่อยมือสอง แล้วเรามีถุงกระดาษ มีใบมีของทุกอย่างที่ทางแบรนด์เขาให้เนี่ย เวลาไปขายต่อแล้วได้ราคาดีค่ะอ่ะมาถึงใจความสำคัญกันบ้างก็คือของที่อยู่ในถุงนี้นะคะ แล้วก็มีราคาป้ายฟ้าจาก King Power ด้วย ราคาอันนี้อยู่ที่ 31,600 บาท แต่ปอเปียะไม่ได้ซื้อราคานี้นะคะปอเปียะซื้อราคาที่ แรงกว่านี้คุ้มมาก เดี๋ยวจะมาบอกตอนท้ายคลิปนะคะ คือต้องบอกว่า King Power เนี่ย คือเขาหุ้มพลาสติกมาหลายชั้นมาก อันนี้ต้องใช้ความประณีตนิดนึงนะคะ เพราะว่ากลัวกล่องจะเสียหายเวลาขายต่อมือสองแล้วจะแบบไม่ได้ราคาค่ะตะกี้ปอเปียะเล่าถึงตอนที่คริสโตบาลบาเลนเซียกาเปิดสาขาถึง 3 สาขาที่ประเทศสเปน แต่ว่าเปิดไปได้ไม่กี่ปีค่ะ ก็เจอเหตุการณ์ทางด้านการเมือง มีสงครามการเมืองที่ประเทศสเปนเกิดขึ้น ซึ่งบ้านเมืองเนี่ยก็วุ่นวายมาก เศรษฐกิจก็พังทลายย่อยยับคริสโตบาลบาเลนเซียกาก็เลยต้องปิดทั้ง 3 สาขาลง แต่ว่าเขาไม่ยอมแพ้ค่ะ เขาไปเปิดช็อปที่ประเทศฝรั่งเศสแทน แล้วผลตอบรับดีมาก เพราะว่าเขาออกแบบชุดโอกูตู โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรม แล้วก็วัฒนธรรมของประเทศสเปนค่ะ ผลงานของเขาอ่ะไม่ได้ได้รับการยอมรับแล้วก็การชื่นชมจากลูกค้าที่สวมใส่ แต่แบรนด์ดีไซเนอร์อย่างคริสเตียนดิออร์ถึงขั้นเอ่ยปากชมว่าถ้าดีไซเนอร์ทั้งหมดบนโลกใบนี้คือวงออเคสตราบาเลนเซียกาคือวาทยากร โอ้ยมีความคล้องจองนะคะทำให้แบรนด์บาเลนเซียกาเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นแบรนด์ best of the best เวลาดีไซเนอร์เขาจะออกแบบชุดนะ เขาจะต้องสเก็ตมาก่อน แล้วค่อยไปซื้อผ้าตามแบบที่เขาสเก็ต แล้วก็มา drape กับหุ่น แต่คริสโตบาลบาเลนเซียกาเนี่ยเขาไม่ต้องสเก็ตก่อนเลย เขาทำไงรู้ปะเขาจับผ้ารูปผ้าว่าผ้าแบบเนี้ยเนื้อแบบเนี้ยต้องดีไซน์เป็นรูปแบบไหน เขาจะมีระบบการจินตนาการแล้วก็ประมวลผลในหัวเลย สมมุติว่านี่คือเนื้อผ้าใช่ไหมจับ อ๋อโอเค โอเค ซื้อเลยไม่ต้องสเก็ต แต่ว่าออกมาสวยมาก เช่นชุดนี้นะคะ เป็นชุดผ้าไหมกาซา สามารถปรับระดับขึ้นลงของผ้าคลุมไหล่ได้ เวลาอยากเด่นก็ปรับให้มันสูง เวลาเข้าไปในอาคารแล้วก็ปรับให้มันลงมา เก๋มะเก๋เนาะคำที่นิยามความเป็นแบรนด์ Balenciaga ได้ดีที่สุดก็คือคำว่า modern แต่สำหรับปอเปียะปอเปียะมองว่า modern อะยังน้อยไป ต้องเป็นคำนี้ค่ะ น่าตื่นตาตื่นใจ เกลียดความเล่นใหญ่ของตัวเอง เพราะอะไรรู้ปะอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังขอกดไลค์ก่อนคนละ1ไลค์แล้วเดี๋ยวปอเปียะจะเล่าให้ฟัง คือในยุคนั้นเนี่ยจริงอยู่ที่ Balenciaga ออกแบบชุดในแนวของ modern แต่ในยุคปัจจุบันหรือว่ายุค millennial เนี่ย Balenciaga เล่นกับความทรงจำในวัยเด็ก ไม่ว่าจะเป็น sneaker ที่มาในรูปแบบดีไซน์ของ Dad Shoe หรือว่ารองเท้าของพ่อ แต่ว่าพ่อไม่ได้ใส่กูใส่ ถ้ารองเท้าผู้หญิงก็จะเป็นรองเท้าผู้หญิงแบบส้นหนาๆกระเป๋าผ้าห่มอะถุงกระสอบตลาดโบเบชอบใช้ นั่นแหละค่ะความเป็น Balenciaga แบรนด์ Balenciaga เป็นแบรนด์ที่เป็นแมวเก้าชีวิต เพราะว่านอกจากว่าเขาเคยปิดช็อปทั้งหมดที่ประเทศสเปนแล้วไปเปิดช็อปที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วใช่ไหมคะ คุณคริสโตบาล Balenciaga ก็เคยปิดแบรนด์เป็นครั้งที่ 2 ค่ะ ในช่วงบั้นปลายชีวิตของเขานะคะ แต่ความเป็น Balenciaga ก็ฆ่าไม่ตายนะคะ ปิดตัวลงไปไม่กี่ปีค่ะ ก็มีคนมาขอซื้อ ทุกวันนี้นะคะแบรนด์ Balenciaga ก็ถูกบริหารโดยกลุ่มบริษัท Kering แล้วก็มี Creative Director มาดูภาพลักษณ์แล้วก็ดีไซน์ทั้งหมดของแบรนด์ Balenciaga ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเทพมาก อาทิเช่นอเล็กซานเดอร์แวงส่วน Creative Director คนปัจจุบันนะคะ ชื่อว่าเดมนากวาซาเลียค่ะ เป็นดีไซเนอร์ชาวจอร์เจียน แล้วก็เป็น co-founder ของแบรนด์เวทมอง จริงๆเหตุการณ์วิกฤตของแบรนด์ Balenciaga ไม่ได้มีแค่ในอดีตอย่างเดียวนะคะ ถ้าใครติดตามข่าวดีๆ เมื่อตอนช่วง 2 ปีที่แล้วเนี่ย ก็จะมีเหตุการณ์ที่แบรนด์ Balenciaga โดนทัวร์ลงเหมือนกันนะคะคำว่าทัวร์ลงนี่คือทัวร์ลงจริง ๆนะคะ ซึ่งทัวร์ที่ลงเนี่ยเป็นทัวร์จากประเทศจีนค่ะ ไปซื้อรองเท้าที่ช็อปที่กรุงปารีสค่ะ แต่ว่าโดนแซงคิวก็เลยมีเหตุการณ์ทะเลาะ
ชาวเน็ตจีนครับพากันประท้วงเรียกร้องให้คว่ำบาตรสินค้าแบรนด์เนมหรูบาลองเซียกาคนจีนโดนแซงคิวตลอด
นั่นแหละค่ะ มีปัญหากับใครไม่มี ไปมีปัญหากับคนจีน ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อมากที่สุดในโลก โอ้โห my god ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ย คือตายไปแล้วนะคะ เห็นไหมความเป็น Balenciaga ยังรอดมาได้นะคะเล่าเรื่องจนยาวเหยียดแล้วนะคะ ก็เลยเปิดกล่องสำเร็จแล้วก็คือนี่เป็นกล่องสีเทาแบบนี้นะคะ มีบาร์โค้ดแล้วก็มีรูปของรองเท้าด้วยว่าข้างในกล่องเป็นแบบนี้ แต่ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าข้างในกล่องเนี่ยจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวเจอเลย และเขาใช้เวลาในการส่งเนี่ย3วัน ซึ่งระหว่าง 3 วันที่เราไม่ได้อยู่กับเขาเนี่ยต้องไปเจออะไรมาบ้าง มาลุ้นกันนะคะ โอ้ยคุณพระมีถุงผ้าด้วย เป็นสีเทานะคะ สีของแบรนด์ Balenciaga ค่ะ นี่เป็นถุงรูดแบบนี้ค่ะ มันดู luxury มากเลยอ่ะ มีกระดาษอีกชั้นหนึ่งสีเทาอุ้ย จะร้องไห้ ไม่ได้เจอน้องมาตั้ง4 วัน น้องยังเหมือนเดิม ออกมาก่อนออกมาก่อนลูกคิดถึงจังเลยคิดถึง และนี่ก็คือรองเท้า Balenciaga รุ่น Triple S นะคะ ซึ่งรุ่น Triple S เนี่ย S ย่อมาจากคำว่า sole หรือว่าแผ่นรองรองเท้านะคะอาจจะให้ดูใกล้ๆ เขามี sole ถึง 3 ชั้นด้วยกัน sole ชั้นแรกก็จะเป็น sole อันนี้นะคะ ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นสีที่แซ่บที่สุดในบรรดา sole ทั้งหมดนะคะ สีเขียวแบบนี้ แล้วก็ sole ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นสีใสๆ ข้างหลังก็มีพิมพ์นูนด้วย เขียนว่า Balenciaga ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า แล้วก็ sole ข้างล่างสุดเนี่ยก็จะพิมพ์ Balenciaga เหมือนกันนะคะอ่ะกลับด้านเป็นการนูนแบบนี้นะคะ ถ้าใครแบบกลัวจะเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปติดโซอีกชั้นหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นโซที่แบบว่ากันกระแทก ปอเปียะก็อย่าไปติดโซเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมจะได้เอาแบบไปใส่เดินได้แบบไม่ต้องกังวลไม่ต้องรู้สึกผิด บางคนก็บอกว่าไม่ต้องติดโซหรอก มันเป็นของที่ซื้อมาเอาไว้ใช้ แล้วถ้าไปติดโซเนี่ยมันทำให้แบบเดินไม่สะดวก หรือติดโซไปแล้วอ่ะแล้วเกิดโซมันล่อนระหว่างตอนที่เราเดินอ่ะ มันทำให้เราเสียบุคลิก อันนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าควรจะติดโซหรือไม่ติดโซดี อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมก็จะเป็นผ้าที่แบบว่าทอห่างๆหน่อย เพื่อให้มันระบายอากาศได้ดีนะคะ โดยเฉพาะตรงด้านข้างเนี่ยข้างในเนี่ยมีเป็นรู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 ไม่ใช่รูแบบเล็กๆแบบอันนี้นะคะ แต่มันก็จะมีรูใหญ่ด้วย เอาไประบายกลิ่น ระบายเหงื่อ ระบายแบบความชื้น เราอยู่ในที่อากาศร้อนๆหรือว่าอยู่ในที่อับๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะระบายออกมา อันนี้น่าจะเป็นแบบผ้าเมสอย่างดีเลย แล้วก็อีก material หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น material ที่เป็นหนังนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหนังแท้ๆหรือเปล่า ใครมีความรู้ช่วยบอกหน่อยละกันนะคะ ส่วนด้านที่เอามาโชว์ด้านนอกเวลาเราใส่นะคะ นี่ก็จะเป็นด้านนี้สองข้างก็จะมีแบรนด์ Balenciaga พิมพ์เป็นสีดำนะคะ พิมพ์นูนด้วยวิเขาไม่ได้พิมพ์มาเธอเขาปักเลย เข้าใจมาตั้งนานว่าเป็นการพิมพ์แต่ว่าเป็นการปักจริงๆอ่ะให้ดูตะเข็บก่อนตะเข็บความเป็น Luxury Brand อ่ะแล้วก็ผู้ก่อตั้งเป็นถึงแบบ couturier หรือว่าคนทำชุดแฟชั่นชั้นสูงอ่ะการทออ่ะไม่ทำให้เสียชื่อผู้ก่อตั้งแบรนด์เลยนะการทอการเย็บคือเสมอกันหมดเลย แล้วก็ตรงหน้ารองเท้านะคะ ก็จะเป็นเลขไซส์ของรองเท้าเราเองก็คือเบอร์ 39 ค่ะ ตอนแรก SA ที่อยู่ในช็อป Balenciaga ที่ King Power รางน้ำเขาก็แนะนำให้ปอเปี๊ยะใส่ 38 นะ เพราะว่าใส่ได้พอดี แต่ด้วยความที่ปอเปี๊ยะเจ็บมาเยอะโดนมาเยอะนะคะ เวลาซื้อรองเท้าที่มันเล็กกว่าเท้าเราทุกครั้งเนี่ยกัดแล้วเราก็จะรู้สึกดีทุกครั้งเวลาใครบอกว่าให้เราซื้อรองเท้าที่มันไซส์เล็กกว่าเท้าเราอะรู้สึกเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเอว 22 นิ้ว แต่หารู้ไหมเวลาใส่ออกไปจริงๆเนี่ยใส่ไม่ถึงชั่วโมงค่ะ กัดจะถูกจะแพงกัดบอกเหตุผลที่ซื้ออีกข้อหนึ่งเอามาเลข 39 ก็เป็นเลขมงคลด้วยนะคะ ตัวเลขของชัยชนะคนที่รบแล้วก็ชนะค่ะลืมบอกนะคะว่าปอเปี๊ยะเนี่ยมีอีกหนึ่งความสามารถด้วยนะคะ ก็คือมีความสามารถพิเศษในการดูเลขมงคลปอเปี๊ยะสามารถดูดวงทางหมายเลขโทรศัพท์ได้ด้วย เคยจะไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอันนึงที่เขามีตัวเลขเป็นตัวเลขที่แบบอยู่ในกระเป๋าเลยอะดีไซน์สวยราคาดีเราอยากได้มากแต่ตัวเลขรหัสในกระเป๋าไม่ดีเราไม่เอาเลยนะนี่ถือมากเรื่องตัวเลขจริงๆคือที่ King Power รางน้ำเนี่ยเขาก็จะมีสีแทบจะทุกสีเลยนะที่นักสะสมหรือว่าคนที่อยากจะเล่นแบรนด์ Balenciaga ตามหาอยู่มีทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงด้วยก็จะมีแบบสีขาวล้วนขาวที่แพลตฟอร์มเป็นสีครีมสี OG สีเลโก้ไม่ได้มีแค่ Triple S นะคะรุ่น Speed Trainer Track 2 ก็มีค่ะแต่ปอเปียะชอบรุ่น Triple S มากที่สุดเพราะว่าเอาไปปล่อยมือ 2 ง่ายค่ะ <laughs> ซื้อเพื่อการลงทุนเลยอีกข้อหนึ่งเราซื้อมาในราคาที่พิเศษมากๆป้ามาอย่าเพิ่งด่าปอเปียะนะคะเอาจริงๆป้าตอนที่ไปดูในช็อปอะเรามีอาการที่ตาลายเกือบจะเสียสติเล็กน้อยเพราะว่าในช็อปเนี่ยมันมีสีให้เลือกเยอะมากจำได้เลยนะว่าสายตาเราพุ่งเป้าไปที่สีนี้เลยชมพูฟ้าของรุ่น Track 2 คือสีแบบมันหวานเย็นมากแล้วตอนแรกคิดว่าใส่แล้วจะต้องดูตันแต่ปรากฏว่าลองใส่ไปแล้วว่าบิวหมวยกลับชมว่าใส่แล้วดูขาเรียว Track 2อ่ะเขาจะมีดีไซน์ที่แบบลายเส้นอ่ะมันนำสายตาทำให้เท้าเราดูเรียวยาวมากแต่ก็นั่นแหละเราเชื่อมั่นว่า Track 2อ่ะเวลาเอาไปปล่อยมือสองน่าจะปล่อยได้ยากสีเราว่ามันหวานเย็นจนเกินไปอ่ะใส่แล้วดูเป็นลูกคุณหนูดูแบบหวานๆดูเป็นคนดีอ่ะมันไม่ใช่เราเลย เราเป็นคนที่ชอบความสดใสชอบความสนุกสนานมีชีวิตชีวาแล้วก็เลยโอเคเลือกสีเขียวซึ่งสีเขียวในรุ่น Triple S เนี่ยก็จะมีสีเขียว2แบบด้วยกันก็จะเป็นแบบเขียวล้วนเป็นเขียวแบบนีออนล้วนๆเลยนะแล้วรุ่นนี้สีเนี้ยเซเลบริตี้นักร้องชื่อดังที่อเมริกาใส่กันเยอะมากเช่น Billie Eilish เขาใส่สีเขียวสะท้อนแสงแบบทั้งใบอ่ะเขาเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กแต่ว่าใส่ออกมาแล้วดูหุ่นดีดูสวยดูแบบเท่ดูมีสไตล์แต่เราอ่ะเราต้องมานั่งคิดถึงความเป็นจริงด้วยว่าเสื้อผ้าที่เรามีอยู่ที่บ้านน่ะมันใส่กับรองเท้าอ่ะที่เราจะซื้อได้หรือเปล่าซึ่งเสื้อสีเขียวสะท้อนแสงของปอเปี๊ยะแบบนี้มันมีไม่กี่ตัวอ่ะก็เลยซื้อสีขาวมาเลยดีกว่าแต่ว่าขอมีลูกเล่นตรงที่ว่าตัวโซเนี่ยขอเป็นสีเขียวสะท้อนแสงแบบนี้นี่เรารุ่นที่ปอเปี๊ยะซื้อ 37,875 บาทแต่ที่ King Power ขายอยู่ที่ 31,600 บาทอ่ะเดี๋ยวเอาใบเสร็จให้ดูไม่โกหกไม่จกตาแน่นอนเดี๋ยวไปดูในเว็บไซต์หลักของ Balenciaga กันดีกว่าราคาอยู่ที่ 1,090 เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 32,710 บาทค่ะถ้าเข้าไปในช็อปมือหนึ่งนี่คือได้ราคา 32,710 บาทพูดเหมือนจะขายของเหมือนประมูลเลยเนาะแต่รู้ไหมคะว่าปอเปียะซื้อมันในราคาเท่าไหร่ ถ้าบอกราคาและทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมตอนแรกเนี่ยปอเปียะจะไปซื้อกระเป๋าสีแดง Dionysus ของ Gucci ถึงเปลี่ยนใจมาซื้อรองเท้าสีเขียวมันคนละเรื่องกันเลยหนึ่งเลยนะ Gucci เป็นช็อปเดียวที่เวลาซื้อที่ King Power แล้วต้องไปรับที่สนามบินและต้องมี flight บินออกไปนอกประเทศ ซึ่งถ้าเกิดว่าปอเปียะจะซื้อเนี่ยปอเปียะต้องบินไปออกนอกประเทศและถามก่อนว่าตอนนี้บินไปไหนได้บ้าง แต่ว่าไปถูกใจคือ Balenciaga ค่ะ เพราะว่าเขาลดราคาถึง 30% แต่ต้องไปซื้อที่ King Power นะคะ ราคาที่ปอเปียะซื้อนะคะ จากราคาเต็ม 31,600 เหลือ 26,620 บาท หรือว่าเกือบเกือบ 20,000ถ้วนนั่นเองนะคะ ประหยัดไปได้แบบโอ้โห เยอะมาก คือเขาอ่ะมีการลด 30% 30% ของ 31,600อ่ะก็ประมาณแบบเกือบเกือบหมื่นอะและที่ King Power เขามีโปรโมชั่น ซื้อสินค้าใดๆก็ได้ มูลค่า 20,000 บาท จะลดไปเลยทันที 1,500 ต่อให้สินค้าชิ้นนั้นเนี่ย มันจะลดแบบ 20%หรือ 30% อะไรไปแล้วอะเขาไม่แคร์ค่ะ ก็เลยได้มาในราคา 26,620 บาทค่ะ ก่อนที่มาปอเปียะจะซื้อเนี่ยปอเปียะก็ต้อง search ดูก่อนว่า ถ้าเราซื้อมาเพื่อการลงทุนเนี่ย เราต้องคุ้มทุนตั้งแต่วันแรกที่เราซื้อบิลหมวยสอนปอเปียะมา ถ้าคุณซื้อในราคาในช่วงที่มันลดราคา แต่ลดเท่าไหนถึงจะคุ้มทุน ง่ายๆเลย คุณไปดูของที่คุณชอบในช็อปจดสีจดรุ่นมา แล้วคุณไปดูว่าราคามือสองเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าราคาของมือสองเนี่ยมันถูกกว่ามือหนึ่ง 30%คุณก็ควรที่จะไปซื้อของมือหนึ่งที่มันลดราคา 30%เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อคุณใส่จนเบื่อแล้วเอาไปปล่อยมือสองคุณก็ยังปล่อยได้ในราคาที่เท่ากับราคาที่คุณซื้อมือหนึ่งด้วย งงมาไม่งงใช่ไหมคะ อย่างอันนี้ปอเปียะซื้อมาในราคาประมาณ 20,000ถ้วนใช่ไหมคะปอเปียะไป search ดูแล้ว Balenciaga Triple S สีเลโก้นะคะ ออกมาจากช็อปพารากอน 31,800 เอามาขายมือสองอยู่ที่ 23,900 All Black สีดำนะคะ ไซส์ 40 อุปกรณ์ครบ 23,900 นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเอาไปขายมือสองตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วอะค่ะ 3,000 กว่าบาท อุปกรณ์ครบเหมือนกัน 26,620 บาท อ่ะ เดี๋ยวขอดูอีก ขอดูอีก ยังไม่เชื่อแค่โพสต์นี้อันเดียว นี่นี่นี่สีเลโก้เขาขายนะ New Full Set นะ อยู่ที่ 22,900 บาท แต่ว่าถ้ามันถูกมากจนเกินไปอ่ะ เราก็จะซื้อด้วยความที่แบบไม่สบายใจ จะมีความระแวงอยู่อ่ะ เออ นั่นแหละ ซื้อไปก็ไม่สบายใจอยู่ดีอ่ะ เท่ากับซื้อมือหนึ่ง แล้วมันคุ้มทุนแทบจะกำไรด้วยซ้ำไปถ้าขายดีๆ และนี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ปอเปียะซื้อมาเพื่อนะคะ ใส่แล้วสวยมากๆ ขออนุญาตเอาแผ่นรองออกมาก่อนนะคะเขาให้มันแน่นเยอะมากนึกว่าข้างในมีข้าวหมูแดงนะคะ ถ่ายให้ดูชัดๆ Triple S Woman Leather Free อ่ะนั่นแปลว่ามันไม่มีหนังหรอคะ UK 6 Euro 39 USA 9 Japan 26 Number ของรองเท้าอันเนี้ยตรงบรรทัดที่อยู่ข้างล่างสุดเนี่ย มันคือ 544351 ถือว่าเป็นเลขที่ดีนะคะ Made in China ค่ะ คือจะบอกว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะอคติคำว่า Made in China ต่อให้มันเป็น Made in China ก็จริงนะคะ แต่เขาควบคุมการผลิตโดย Balenciaga แบรนด์นี้ถ้าไม่ดีจริง เขาไม่เอาไปวางอยู่ที่ช็อปมือหนึ่งง่ายๆหรอกค่ะ พูดเยอะพูดแยะจะลองใส่ให้ดูแล้วนะคะ ว่าเวลาใส่มันแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไง จะใส่ครั้งที่2แล้วนะคะ จริงๆอ่ะเวลาใส่อะค่ะต้องนั่งเก้าอี้นะคะ เป็นไง เป็นไง เน่ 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 เป็นไงคะ สวยไหมสวยเกือบเหยียบมือถือค่ะ ถ้าปอเปียะบอกว่าใส่แล้วดูดีก็จะดูแบบเป็นการอวยตัวเอง อยากให้คนดูเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์มาหน่อยว่ารองเท้าอันเนี้ยใส่แล้วออกมาเป็นยังไง 1-10 ให้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าสวยดูดีมากก็คอมเมนต์มาว่า 10 ถ้าดูดีแบบมากๆเนี่ยให้พิมพ์มาว่า 10 10 10 แต่ถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้หรือว่าได้อยู่ ให้พิมพ์คำว่าได้อยู่ แต่สำหรับปอเปี๊ยะนะคะปอเปี๊ยะมองว่ารองเท้าคู่นี้ตอนแรกนะคิดว่าใส่แล้วจะต้องแบบหนักเดินลำบาก แต่ปรากฏว่าไม่เลยเดินสบายด้วย แล้วที่หลาย ๆ คนบอกว่าส่วนแรกเลยนะ ที่จะต้องสึกก็จะเป็นเรื่องของตรงนี้ค่ะ จะเป็นตรงที่หุ้มข้อเท้าตรงนี้นะคะตัวด้านหลัง เพราะว่าแรงรองเท้าเนี่ยมันจะมีความหนักลืมบอกนะคะว่าน้ำหนักเนี่ยสองข้างเนี้ยอยู่ที่ประมาณ2กิโลกว่า แต่ปอเปี๊ยะใส่แล้วรู้สึกแบบมันไม่เจ็บนะคะ ไม่ได้แบบเหมือนหลาย ๆ คนหลาย ๆ รีวิวที่บอกว่าใส่แล้วเจ็บจังเลยใส่แล้วอึดอัดจังเลยบอกเปี๊ยะรู้สึกแบบไม่อ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าสัดส่วนสรีระของเราเป็นคนที่แบบไม่ได้สูงมาก แล้วก็เป็นคนที่กล้ามขาใหญ่ ก็เลยรู้สึกเรารับน้ำหนักตรงนี้มันได้อ่ะ มาสรุปสำหรับรายการซื้อมาเพื่อ EP 1 รองเท้า Balenciaga มูลค่า 31,600 บาท ปอเปียะซื้อมาในราคา 20,620 บาท มันคุ้มทุนตั้งแต่วันแรกที่เราซื้อ และที่สำคัญในช็อปที่ King Power เขาก็แบบรับมาแค่ไซส์ละคู่ และคู่ 39 นี้ก็คือเป็นปอเปียะคนเดียวที่ใส่ คนดูต้องเกลียดแน่เลยอะรู้สึกแบบหมั่นไส้อีปอเปียะมาก เหตุผลไปกี่ข้อแล้วเนี่ย ลืม สีมงคล สีเขียว สีมงคลของปีฉลู มีเลขมงคล 39 ใส่ของดีไม่สู้กับการที่เราใส่ทัศนคติดีๆ ใส่ความคิดดีๆในหัว ถ้าเกิดว่าเรามีทัศนคติที่ดีแล้วเนี่ย ไม่ว่าเราไปที่ไหน ไม่ใช่แค่เราที่จะมีความสุข แต่ว่าคนรอบข้างเราเขาก็จะมีความสุขไปด้วย และเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาในตัวเรา แล้วไม่ใช่แค่มีรองเท้า Balenciaga นะคะ ที่ปอเปียะซื้อมาเพื่อ ยังมีน้ำหอมจากพิมรี่พายเอามาส่งแล้วอยู่ตรงนี้นี่เอง เป็นครั้งแรกที่ปอเปียะซื้อน้ำหอมแบบกล่องน้ำหอมสุ่ม ถ้าแกะออกมาแล้วซ้ำกับขวดน้ำหอมที่เรามีอันนี้คือพีคเลยนะภาวนาอย่าให้ซ้ำเลยเฮ้ยถ้าอยากดูกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ 100 ไลค์แล้วเดี๋ยวปอเปียะจะแปะลิงก์ซื้อมาเพื่อ EP 2 แกะกล่องน้ำหอมสุ่มจากพิมรี่พายอยู่ใน top comment นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา ย เพื่อนๆช่วยคิดสโลแกนของรายการใหม่รายการซื้อมาเพื่อให้ปอเปี๊ยะหน่อยนะคะ ถ้าสโลแกนอันไหนโดนใจ เดี๋ยวปอเปี๊ยะจะมีของพิเศษส่งไปให้เป็นการขอบคุณด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ